สวัสดีจ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่น้องมาเลาะทงตอนเช้าจ้าพี่น้องมาพบพ้อกับน้องอุ้ยคือเก่าจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพามาชมทิวทัศน์บรรยากาศทงไฮทงนาเนาะจ้าเมื่อคืนนี่ดีใจหลายจ้าพี่น้องว่าฝนตกจ้าฝนตกชนิดว่าน้ำมากได้จ้าก็บ่มากถึงว่าท่วมบ้านท่วมเฮียนดอกจ้าเพราะว่าพื้นที่บ้านพวกอื่นมันสูงเนาะจ้าพี่น้อง
แต่ก็บ่ได้ขังคือเก่าหรอกจ้าพี่น้องปล่อยจ้า ปล่อยไหลลวดลวดลวดอยู่ผุนพี่น้องจ้า เบิ่งดูผุน โอ้ยน้ำจังไหนมาดีคักดีแน่ มาเด้อจ้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าน้ำน้องอุ้ยจ้า แต่ตอนนี้อ้ายกำลังเข่าคอกควายอยู่จ้ากำลังสิไปปล่อยควายจ้า ปล่อยควายออกหากินหญ้าฝนหัวแต่สิหยุดดิจ้าพี่น้องนี่ หัวแต่สิเศร้าตกหยุดวันหนึ่งหันก็เลยว่าเออปล่อยควายไปเลี้ยงกินหญ้าสักก่อน แต่ว่าขี่ฝ่าก็เริ่มเป็นยางมาอีกคือเก่าแล้วจ้าพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งมืดมาอีกแล้ว มื้อนี้คาดว่าสิตกอีกเมดมือคือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวอันล้อลัดควายก่อนจ้า ย่างออกมานั่นก็เป็นถุงทอง คำลาคำลามุ่งหน้ามาแล้วจ้า คำลากำลังมุ่งหน้ามาจ้า พูน สาวงามประจำคอกจ้าน้องคำลาตามด้วยวันดีเด็กดื้อ กับถุงทองแม่พลอยมณีถุงเงินออมสิน นั่นกะอุ้มบุญโอ้ยขี่ควายเต็มหนาอยู่ <laughs> สงสัยหางควายฟาดถึกหนาคนแท้ๆไปแล้วจ้า นี่ก็เป็นพนักงานเลี้ยงควายจ้าทุกเช้าทุกบ่ายจ้านี่ ว่าสิเป็นตอนเช้าตอนบ่ายเพิ่นก็สิเป็นคน เลี้ยงควายจ้า ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สิดีน้อยเพราะว่าน้องชอปเปอร์ได้มาซอยพ่อเลี้ยงจ้า เดี๋ยวสิย่างพาพี่น้องเบิ่งอัน น้ำมากพร้อมจ้าเช้านี่ คุณ สิงจกอิหลี จกคัก จกน้ำทางในสุดยอด ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเด้อจ้าพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าจ้า เบิ่งให้หนาคู่น้ำน้ำน้ำล้นดูพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตื่นน้ำตื่นน้ำน้ำล้นคันแท้นะ
ไปไป
ไปแล้วผุนแล่นก็ตุยก็ตุยก็ตุยก้อนหมูเราผุนออมสินน่ะ เพิ่นตื่นน้ำได้นี่ ตื่นน้ำตื่นถุง จ้า โอ้ยแห่งย่านมองนี่ขาดอยู่พี่น้อง อย่าขาดเด้อขั้นขาดนี่นั่งไห้แท้ๆได้อุ้ยนี่ ขั้นมันลงนี่เนาะจ้าให้นี่ให้หนาคูนี่จ้า ให้ไงของน้องอุ้ยนี่ น้ำนี่สิเพียงเอวน้องอุ้ยเลยจ้า โอ้ยน้ำล้นคันแท้จ้าพี่น้องสะออนน้ำสะออนน้ำคักแน่ พูด พาไปเบิ่งไห้ทั้งเทิงอีกจ้า เมื่อคืนนี่ฝนเริ่มตกตีสามจ้าพี่น้อง ฝนเริ่มตกตีสาม มองนี้ก็ล้นนี่จ้าล้นไปเมื่อจ้านี่มองนี้เป็นทอ เป็นทอไงจ้าเบงทอเราเบิ่งน้ำไหลโลดผุนบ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 ุนออกผุน ผุน เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำเราบัดนี้เฮ้ยอย่า <laughs> โอ้ย สะอ่อนมาจ้าสะอ่อนน้ำบ่ อันบ้านน้องอุ้ยฝนตกซ้ำนี่ก็สิว่าพอดีแต่ทางอื่นคือสิท่วมหมดแล้วเนาะจ้า โอ้ยเก็บเข่าของทันบ่น้อพวน น้ำซีน้ำเซินก็เลย สู้ๆเด้อจ้าเด้อ พวนโอ้ยเบิ่งน้ำล้นจ้าน้ำล้น ให้นี่บ่เห็นหอดยอดเลยพุ่น พูนผิวผูก็เลย เจ้าบีบี โอ้บรรยากาศตอนเศร้าๆน้ำท่วมนะ น้ำท่วมให้นะจ้ะ ไปแล้วอะไรควายไปเลี้ยงจ้า ให้นี่ก็เริ่มแล้วจ้าเริ่มสิบ่เห็นยอดเขาแล้ว เริ่มจะไม่เห็นยอดข้าวแล้วเบิ่งผิวภูดูผุนเบิ่งไออัน ฝนจ้า เป็นละอองขึ้นแลน้ำพุผุน เบิ่งน้ำไหล น้ำไหลทางจ้า สระน้อยเต็มอีกแล้วเมืองนาโคก ให้โน้นๆนี่น้ำก็ เต็มมากอกมาแกกเมื่อจ้านี่ ได้กินปุ๋ยอยู่สามสี่มื้อ น้ำมาอีกแล้ว อาจารย์พี่น้องมื้อนี้น้องอุ้ยกะมาส่งความสุขจ้า ให้พี่น้องเฮาอยู่ทั้งไกลทั้งไกลพร้อมเนาะจ้ามาเบิงวิวเบิงธรรมชาติ สูดเอาอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆกับน้องอุ้ย
จ้าจากน้องอุ้ยพาไล่ควายซอยอ้ายขามทงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาคืนไปย่างปลากินข้าวจ้าพี่น้อง อันก่อนสิไปเฮาก็ชมทงไฮทงนาอิ่มเอิบ สำราญใจเราเนาะจ้าโอ้ยสะออนน้ำคักย่างไปกับสะออนตะน้ำ บ่เว้าคำอื่นดอกจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สะออนน้ำอีหลีเนาะจ้าแต่ว่าภาพก็สิแบบเป็นสั้นๆเป็น ลูกคลื่นแน่เด้อจ้าป้าจ้าน้องอุ้ยสิพาไปนั่งปิ้งปลาจ้านี่ก็หอดเถียงนาแล้วจ้าทำครัวปลาแล้วเรียบร้อยก็มาย่างปลาจ้าเมื่อคืนนี่อ้ายใส่เบ็ดได้หลายโตจ้าพี่น้องมีปลาคอใหญ่มีปลาดุกมีปลาคอน้อยพร้อมได้จ้านี่อันบ่ได้แต่ปลาเข็งจ้าพี่น้องย่างกำลังเหลืองอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะจ้าหอมบ่จ้าหอมบ่ จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยก็สิมาย่างปลาคอนี่แหละจ้าย่างปลาดุกนี่แหละจ้าที่ใส่เบ็ดได้เมื่อคืนนี้ก็สิย่างทานคุณสามีจ้าสามีก็ไปเดี๋ยวจะไปเลี้ยงควายเนาะจ้ากลับมาก็ประมาณ สามสี่โมงเช้าจ้าเฮาก็สิเริ่มกินข้าวง่ายกันจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้น้องอุ้ยก็มาส่งมอบความสุขความสำราญเบิกบานใจให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วน้องอุ้ยก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อพบพ้อกับน้องอุ้ยได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าจ้าน้องอุ้ยก็สิพยายามลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับชมคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่กดติดตามกดไลค์กด